คุณมั่นใจเหรอ ว่าเขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดีอ่ะ
ฉันมั่นใจว่าเขาสามารถให้ฉันได้ทุกอย่าง ส่วนคุณ ต่อให้คุณพยายามสักแค่ไหน มันก็ไม่พอต่อความต้องการของฉันหรอก หลายปีที่ผ่านมานี้ที่ฉันอยู่กับคุณ ฉันพอแล้ว ฉันกลัวแล้วกับความจนของคุณ เราจบกันแค่นี้เถอะ อ่ะ นี่ใบหย่าของคุณ แล้วข้าวของคุณก็เก็บไปให้หมดล่ะ แล้วอย่าโทรหาฉันบ่อยๆ ฉันไม่อยากมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคุณอีก
สิ่งที่ผมแคร์อะผมไม่ลืมไว้หรอก
เออก้า ถ้าฉันคิดถึงลูกอ่ะ ฉันขอมาเยี่ยมลูกบ้างได้ไหม
ตั้งแต่วินาทีที่คุณทิ้งลูก คุณไม่มีสิทธิ์เกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้น ลูกของผม ผมจะดูแลเอง
นี่คุณ คุณมั่นใจในตัวผมได้เลยนะ คุณเลือกทางไม่ผิดแน่นอน คุณดูมันสิ จนจะตาย เราไปกันเถอะ ผมไม่กินแล้ว ผมอิ่มแล้ว
เคน คุณอย่าไปเลยได้ไหม คุณออกไปเล่นทุกครั้ง คุณก็แพ้กลับมาทุกครั้งอ่ะ บ้านเราไม่มีเงินแล้วนะ
ก็เพราะหน้ามันเป็นแบบนี้ไง กูเลยเฮงซวยไปทั้งวัน กูจะเอาอะไรไปชนะ เออ นี่ ที่พ่อมึงไม่สบายนอนโรงพยาบาลอ่ะ ไม่เกี่ยวกับกูนะ นั่นพ่อมึงไม่ใช่พ่อกู แล้วถ้ามึงอยากลองดี มึงเอาเงินกูไปรักษาพ่อมึงแล้วก็มึงเจอดีแน่
เคน อย่าไปเลยได้ไหมฉันขอละ
นี่คุณ พวกคุณยังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
อืม ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันกลับมาจ่ายค่ะ
ได้ งั้นคุณก็รีบกลับมาจ่ายให้ฉันแล้วกัน
ได้ค่ะ ฮัลโหลค่ะแม่ ตอนนี้อาการของพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ในตัวลูกมีเงินอยู่เท่าไหร่ หมอเขาทวงค่ารักษามานานแล้ว ถ้ายังไม่จ่ายเงินเขาจะไม่ผ่าตัดให้ ลูกกับเคนจะมาโรงพยาบาลกันวันไหนหรอ
แม่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวพวกเราสองคนกำลังจะเข้าไปเยี่ยมพ่อแล้วค่ะ พี่คะ คือ
เออคุณ โต๊ะเนี้ยเมื่อกี้มีคนช่วยจ่ายแล้วนะ
ใครช่วยฉันจ่ายเหรอคะ
อืม คุณผู้ชายเมื่อกี้ที่เขาพาลูกมาด้วยเขาช่วยคุณจ่ายเองแหละ
เฮ้ยอะไร
ก้า เมื่อกี้คุณช่วยฉันจ่ายเงินใช่ไหม ฉันขอบคุณคุณมากนะ เงินเนี้ยฉันจะคืนให้คุณแน่นอน
ไม่เป็นไรหรอกเงินแค่นี้เอง
ฟังเลยลูก โตไวขนาดนี้แล้ว เวลาที่ผ่านไปไวจังเลยเนาะ ลูก
นี่เลย เลยไปรอพ่อที่รถก่อนนะ
แล้วตอนนี้คุณมีใครใหม่หรือยัง
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญ ผมขอแค่ลูกโตอย่างมีความสุขผมก็พอใจแล้ว แล้วตอนนี้คุณล่ะเป็นยังไงบ้าง
ฉันเหรอ ก็เหมือนกรรมตามสนองแหละ ตอนนี้คุณก็ประสบความสำเร็จแล้ว แต่น่าเสียดายที่ฉันรอจนถึงวันนี้ไม่ได้
พูดไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว สิ่งที่คุณเจอในตอนนี้ก็เหมือนที่คุณทำกับผมในตอนนั้น แต่ผมก็ต้องขอบคุณคุณนะ
ขอบคุณฉันเรื่องอะไรเหรอ
คุณทำให้ผมเข้าใจว่า สิ่งที่ไม่ใช่ของเรายังไงก็ไม่ใช่ของเรา คนที่หมดรักแล้วยังไงก็จากกันอยู่ดี คนที่เข้าใจกันคนที่ยอมอดทนทุกทนที่จะยอมลำบากไปด้วยกัน มันไม่มีอยู่จริง ไม่มีใครคอยให้กำลังใจผมและช่วยเหลือผมในยามที่ผมลำบาก ผมต้องแบกรับเองไว้คนเดียว ร้องไห้คนเดียว ลำบากอยู่คนเดียว ถึงตอนนี้ตอนที่ผมประสบความสำเร็จผมมีพร้อมทุกอย่าง ใครก็ไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นเพราะผมสร้างมาด้วยตัวคนเดียว และคุณทำให้ผมรู้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเงินแต่สิ่งที่ไร้ค่าที่สุดอ่ะก็คือความรักที่คุณมีให้ผม
แล้วคุณเกลียดฉันหรือเปล่า
ผมไม่ได้รักคุณแล้ว ผมจะเกลียดคุณทำไมอีก ต่างคนต่างอยู่เถอะ
ฮัลโหลแม่
แป๊ะ ลูกกับกล้ายังติดต่อกันอยู่หรอ เมื่อกี้เขาฝากให้ผู้ชายคนหนึ่งมาจ่ายเงินค่าผ่าตัดของพ่อแล้วนะ ถึงแม้ลูกสองคนจะหย่ากันแล้ว แต่ลูกก็ต้องตอบแทนเขา เขาตัวคนเดียวต้องเลี้ยงลูกด้วย มันไม่ง่ายเลยนะ
ค่ะแม่ ถ่ายรูปไปเลย จิ้งโจ้ เอากินน้ำค่ะลูก ร้อนอะ เดี๋ยวพักแป๊บนึง โอ้ย โถเว้ย นี่ร้านอาหารอะไรของพวกมึงเนี่ย
ขอโทษครับ ขอโทษด้วยจริงๆครับ
ชักช้าอยู่ได้ไอ้อ้วน
ขอโทษครับพี่
มึงเรียกใครว่าพี่ฮะ มึงตาบอดหรือไงหน้าตามึงอ่ะมึงดูแก่กว่ากูอีก พูดจาแบบเนี้ยมาเป็นพนักงานเสิร์ฟได้ไงฮะอารมณ์เสียจริงๆ
คุณคะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรให้คุณนี่ ทำไมคุณต้องโมโหใส่เขาแบบนี้ด้วย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณฉันมาใช้บริการร้านมันนะมันก็ต้องบริการฉันดีๆสิ ลูกค้าคือพระเจ้าอ่ะไม่รู้เหรอเสือกจริงๆเลย
สุดยอดเลยค่ะคุณ
มึงไม่เข้าใจเหรอว่าลูกค้าคือพระเจ้าวันนี้แหละกูจะสอนมึงเองว่าการบริการคืออะไร เก็บสิ โง่จริงๆ
เออ นี่คุณครับ คุณยังไม่ได้จ่ายค่าอาหารเลยนะครับ ทั้งหมดแปดสิบบาทครับ
เดี๋ยวฉันจ่ายให้ เอาไปไม่ต้องทอน
คุณไม่ต้องจ่ายครับ
แล้วคุณเป็นใคร
ขอโทษด้วยครับเฮีย
ไม่เป็นไร ไม่เกี่ยวกับคุณ
อ๋อ คุณคงเป็นเจ้าของร้านสินะ คุณเป็นเจ้าของร้านยังไงเนี่ย พนักงานของคุณอะทำอะไรก็ชักช้า แค่ให้ไปเอาทิชชู่แค่เนี้ยไปเอาตั้งสองนาที ถ้าคุณไม่คิดจะตักเตือนพนักงานของคุณนะ ต่อไปร้านเนี้ย คงไม่มีใครอยากมาใช้บริการหรอก
เฮ้ยคุณ หยุดก่อนนะ คุณไม่เอาเงินคุณเหรอ
อ้าวเกือบลืม
ข้าวคุณก็กินไปแล้ว แถมผมมีให้คุณกินฟรีอีก เพราะฉะนั้นคุณยังกลับไม่ได้
ทำไมฉันถึงไปไม่ได้
เพราะคุณยังไม่ได้ขอโทษเขาไง
อะไร ให้ฉันขอโทษงั้นเหรอ
คุณด่าเขาไปตั้งเยอะ ไม่คิดจะขอโทษหน่อยเหรอ เขาไม่ใช่คนผิดนะ ที่คุณว่าก็ใช่ ลูกค้าเป็นพระเจ้า แต่ไม่ใช่ลูกค้าแบบคุณ ที่ไร้เหตุผลและเอาแต่กลั่นแกล้งพนักงานแบบนี้ ทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเอง ที่เขายอมคุณก็เป็นหน้าที่เขา เข้ามาทำงานยังต้องมาเจอคนแบบคุณอีก ต้องมาทนฟังคำด่าคำดูถูก ถ้าคนที่ถูกแกล้งเป็นคนในครอบครัวคุณ คุณจะรู้สึกยังไง
ฉันไม่ได้ผิด
คุณก็โตมาขนาดนี้แล้วนะ น่าจะรู้แล้วนะว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด สิ่งไหนควรทำไม่ควรทำ
นี่คุณไม่ต้องมาสอนฉันเลยนะ
ผมจะบอกคุณไว้นะ เกิดเป็นคนน่ะ ต้องรู้จักคำว่าเมตตาบ้าง เอาใจเขามาใส่ใจเรา คุณยังต้องพบเจอเหตุการณ์อีกตั้งเยอะ ระวังบาปกรรมเอาไว้บ้างก็ดีนะครับ
แล้วมายุ่งทำไม มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลย
ใช่ มันไม่เกี่ยวกับผม แต่คุณต้องขอโทษพนักงานผมก่อน
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องขอโทษผมหรอกครับ
ขอโทษ ขอโทษซะ
ขอโทษ
ไม่ใช่ขอโทษผม หันไปขอโทษเขา
ขอโทษ
เฮีย
ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษที่คุณต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วย ข้าวมื้อนี้ถือว่าเลี้ยงหมาแล้วกัน
โถเว้ย วันวันเจอแต่คนอะไรก็ไม่รู้น่าเบื่อ
น้องไปไหนมา
ไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยมาเจอพนักงานอะไรก็ไม่รู้ทำไมชักช้าไปหมดน่ารำคาญอะ
พี่มีข่าวดีจะบอก ทนายที่เราจ้างไปหาน้องชายเขาหาเจอแล้วนะ
ใช่เหรอ
นี่
นี่มันพนักงานเสิร์ฟเมื่อกี้นี่ ฉันต้องไปหาเขาละ
เอาไปไหน
สวัสดีครับรับอะไรเพิ่มครับ
น้องชาย
ฮะ ใครน้องชายคุณเหรอครับ
น้องไงน้องเคน น้องโตมาบ้านเด็กกำพร้านกภูเขาใช่ไหม
คุณรู้จักชื่อผมได้ไง แล้วรู้ได้ไงว่าผมโตมาจากบ้านเด็กกำพร้านกภูเขา
ก็พี่จ้างทนายตามหาน้องมาตลอด แต่ทนายเขาเพิ่งเจอ ว่าคนนั้นคือน้อง
แล้วทำไมตั้งนานเพิ่งมาหาผม ทำไมถึงทิ้งผมอยู่บ้านเด็กกำพร้า คุณรู้ไหมผมต้องลำบากและรู้สึกแย่ขนาดไหนยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อคือใครแล้วแม่ชื่ออะไรมีพี่น้องไหม ผมรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าผมจะผ่านมาได้ในแต่ละวันคุณรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหน
คือแม่ไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งน้องไว้นะ
แล้วทำไมผมถึงอยู่ที่นั่นล่ะ
ก็ตอนเด็กอ่ะแม่กับน้องจะเข้าไปในเมืองพอขึ้นรถปุ๊บแม่ก็ปวดท้องแม่ก็ไปเข้าห้องน้ำกลับมารถก็ออกไปแล้วเลยทำให้แม่ไม่เจอน้องอีกเลยระยะเวลาที่ผ่านมา แม่ก็จ้างคนตามหาน้องตลอดแต่ก็ไม่เจอเลย
แล้วตอนนี้พ่อแม่อยู่ไหน ทำไมไม่มากับคุณด้วยล่ะ
ตั้งแต่น้องหายตัวไปอ่ะพ่อก็เครียดมากท่านก็จากเราไปแล้วส่วนแม่ เพิ่งเสียไปเมื่อต้นปีนี่เอง เรื่องเมื่อกี้อ่ะพี่ต้องขอโทษน้องด้วยนะ น้องอย่าโกรธพี่เลยนะ
คุณจะไปไหนก็ไปเลยนะอย่ามาเหยียบที่นี่อีก ผมไม่เคยมีพี่และไม่อยากมีพี่สันดานเสียแบบนี้
น้องแต่น้องเป็นน้องชายพี่นะ
ไม่ ผมไม่เคยมีพี่ผมโตมาคนเดียวก็จะอยู่คนเดียวต่อไปพี่จะไปไหนก็ไปให้พ้นเลยไปไกล
<laughs>
ค่ะแม่ไม่เคย
เออ
เรื่องจริงแล้ว
ฮะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
อะไรนะ
เรื่องจริง
เรื่องจริงยังไง
ไม่มากับ
ตอนเด็กไง
อืม
ทำไมอ่ะ
ตอนเด็กที่ <laughs> แม่กับพี่เอ๋ไปกรุงเทพอ่ะแม่ไปเข้าห้องน้ำแล้วแม่ยังไม่กลับมาแล้วรถไปแล้ว
เอ้าแล้วตามหากันยังไง
แล้วพี่เอ๋ก็บอกว่ารอแป๊บนึงแม่ยังไม่มา
อ๋อบอกคนขับรถ
ใช่พี่เอ๋ไม่บอกนี่ตอนเด็กไม่บอกนี่หายแล้ว <laughs> ตามไม่เจอหายแล้ว
อ๋อ ก็ว่าแล้วเอาเรื่องนี้มาจากไหนเรื่องราวจริงนี่เอง